จ๊ะเอ๋ สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีตอนเย็น เพิ่งไปรับของมานะคะ ไปรับของมาอยู่ขนส่งลาวพี่น้อง สั่งมาเพราะว่าเป็นต้นไม้ เป็นผักที่นางมักกิน ก็บ่แพงดอก ซื้อมาก็ได้ 200-300 สิมาลองปลูกเบิ่ง ผักหวานป่านี่ต้นมันสิสูงสิใหญ่บ่พี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งรายละเอียดก่อนจั่งสิปลูก ต้นมันจะยังสดไหมคะ มันก็คือผักหวานป่านั่นเอง เพราะเป็นคนนา เป็นคนมักกินผักหวานแฮง แถวบ้านยังบ่ค่อยมีผู้ใดปลูกนะ ก็เลยสิมาลองปลูก อ้าว กล้องก็คือเป็นวูบวาบวูบวาบ ลองปลูกบ่ได้ขาย เพราะมันไม่มีใครปลูกเลย แทนแทนแทน อ้าว เบี้ยสิใหญ่บ่เด้ เอ้ย ยังสวยนะคะ ส่ำสิปลูกนี่ ปลูกบ่ได้ขายพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงไว้ ย่านแต่ตุอ้าย เบี้ยมันยังแบบชัดเจนดี ผู้ใดฮู้วิธีปลูกก็แนะนำแหน่เด้อจ้า ต้นมันจะใหญ่แบบใด แต่เป็นคนมักกินผักหวานปะ ผักหวานแฮงพี่น้อง เป็นคนชอบกินผักหวานมาก อ่อมใส่ไอ้เนื้ออิหยังก็ได้ หรือว่าลวกกินกับหมากผักหวาน อยู่ลาวนั่น เวลาไปเลาะตลาดน่ะบ่ค่อยเห็นมีขายพี่น้อง ตลาดแถวๆนี้บ่มีเลยแหละผักหวานนี่ นางก็เลยสิเอามาปลูกเบิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นคนมักกินผักอยู่แล้วนะ เผื่อปลูกไปปลูกมาพอได้ขายก็มีนะคะ แต่แนะนำข้อยได้เด้อจ้าว่าเขาปลูกแบบใด ต้นมันสิใหญ่ส่ำใดพี่น้อง เขาเจ้าสิได้ฮู้มุมปลูก ปลูกทั่วไปก็ย่านมันหกเนาะ เขาปลูกตามแจฮั้ว นี่ งามอีหลีอะละ อ้อ ยังสดแบบสดคักอีหลีนะ แบบยังปกติเลยอะต้นไม้นะ สรรหามาปลูก เราต้องปลูกผักที่คนอื่นเขาไม่ปลูก เผื่อมันได้ขายเนาะ นี่ต้นงามคักอีหลีเบิ่งแน่ ต้นเบี้ยละเท่าไหร่วะ เบิดนี่น่าจะประมาณ 300 บาทนี่แหละ มาหลอกให้ร่ำฮ้อนหา เพราะว่าแถวบ้านบ่มี ก็เลยเอามาปลูก มื้ออื่นจั่งสิลงมือปลูก แล้วมื้อนี้สิเข้าไปเรียนรู้วิธีปลูกคือในยูทูบก่อนนะคะ ว่าเขาปลูกกันยังไง ดูแลกันยังไง ต้นไม้ยังสมบูรณ์สุดต้น บ่มีคำว่าเสียหายเนาะ แล้วก็ยังเขียวสดใส เขียวแบบสดชื่นแฮงนะพี่น้อง จะเอาไปปลูก วันนี้ก็ใช้เงินเบิดหลายอยู่ค่ะ ไปเอานี่ก็ประมาณ 300 แล้วก็ซื้อหัวอาหารปลามา ซื้อเป็นกระสอบ กระสอบละ 500 มาไว้หว่านให้ปลากิน ค่อยเป็นค่อยไปทีละนิดทีละหน่อย ในใจก็อยากเลี้ยงหลายๆ ปลาแบบว่าหว่านหัวอาหารลงแตกสวดสวดเนาะ คือสิคัก แล้วน้ำใสๆ แล้วเห็นปลาลอยควบๆ คือสิเลิศ แต่น้ำยังบ่ทันได้ใส่ สั่งผงอันนี้ ผงย้อมน้ำมาแล้ว น่าจะฮอดฝั่งไทยแล้วแหละ บ่าวไปซาไปเอาให้แล้ว ยังบ่รู้ บ่แน่ใจพี่น้องจ๋า แต่เราดีใจมาก เราได้เบี้ยผักหวานมาปลูกแล้ว มื้อแลงสิเข้าไปศึกษาในยูทูบว่าวิธีการปลูก ปลูกแนวใด ต้นมันสิใหญ่ส่ำใด ผลผลิตมันสิออกมาแบบใดเนาะ เพื่อได้คงได้ขายนะครับ ปลูกบ่คือหมู่แถวบ้านบ่ค่อยมีคนปลูก ต้นยังสมบูรณ์ดีอีหลี เขาเจ้าแพ็คไปเยอะก็ต้นก็ยังสมบูรณ์ดีพี่น้อง เลิศเลอเปอเซอร์ มันคือผัก ผู้ใดมักกินผักหวานยกมือขึ้น ข้อยนี่ละมัก เออ เลิศอยู่นะ ต้นมันสมบูรณ์เขามาให้พี่น้อง แล้วค่อยไปเรียนรู้วิธีปลูก น้ำก็ยังบ่ได้ใส่ให้อยู่ อยากให้ปลาหลายๆ แตกสวดสวด แล้วก็น้ำใสสีทะเล จั่งสิเลิศเนาะ เพราะว่านางมักมาปูสาดนั่งเล่นในนี้ แล้วก็มักบางทีก็นั่งเล่นอยู่บ่อนนั่งเล่น นั่งเบิ่งวิว ค่อยปลูกไปทีละนิดทีละหน่อย ปลูกไม้ประดับนำ เพราะว่าอีก 30 ปีข้างหน้ามันพอว่ามาแล้วแบบต้นไม้มันใหญ่ ก็พอสิเป็นแบบบ้านสวนของแท้ ก็สิได้วิวดี แล้วก็ร่มเย็นเนาะ แล้วก็สิปลูกบักพร้าว คุณแม่ว่าอยากกินบักพร้าวกับหยังเพิ่นว่าบักมี่ แต่ก็ต้องรอเฮ็ดคันสระก่อนพี่น้อง ให้ดินมันแข็งกว่านี้ก่อน เดี๋ยวให้รถไอ้พวกรถเขาเจ้ามาสายนี่ก่อน มันจะง่าย แบบว่ารถเขาเจ้าจกดินหั้นนะ มาเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่ว แล้วก็สิได้เฮ็ดฮั้วบัดเดียวเลย จบ แล้วก็เลี้ยงปลาเยอะๆ ไว้รับต้อนรับ FC เผื่อมี FC มาหา เอาไปว่าหว่านหัวอาหารลงไปแล้วแตกสวดๆ พี่น้อง คือสิเลิศดีเนาะ คือสิคัก น้ำสิใสจั่งซี้ แล้วก็มีต้นไม้นานาชนิดเต็มนี่ แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องลงทุน เราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเลยเนาะ ตามภาษาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้นงามอีหลี ต้นมันสวยขนาดนี้เลยเหรอ มันโตจริงแล้ว เฮาได้เก็บผลผลิต มันสิต้นสูงประมาณเท่าใดพี่น้อง แนะนำนางแหน่เด้อ เพราะได้เคยปลูกและเคยดูแล เพราะว่าครั้งแรกของนางแหละ นางสับมาปลูกไว้ ป๊าด ต้นมันสมบูรณ์ดีขนาด และแข็งแรง เขาเจ้าก็แพ็คของมาดีพร้อมเด้ เลิศ นี่สวยหรือเปล่า ไปเลี้ยงไว้ก่อน พี่น้องจ้า นี่ค่ะ หัวอาหารปลา สอบละ 500 บาท แพงบ่ ก็ซื้อมาไว้ ไว้หว่านให้มันพอได้ พอบ่าวปีศาจเอาปลานิลมาปล่อยดุ เอาปลานิลที่ได้มาจากคลองมาปล่อยหมดแล้ว ได้เทื่อละห้าเทื่อละ 10 มาปล่อยลง มากัด พอปลานิลมันแผ่ไวเด้หั่นล่ะ มันอาจจะแผ่ แต่ว่าคันทอดแหเอาก็บ่ค่อยได้ดอก ต้องงมลงไปงมจบเจือแล้วแต่ทอดแหก็ได้ มื้อนั้นเพิ่นมาลองตึกเบิ่งก็ได้สองสามโตพอดีย่าง อยากให้มันหลายกว่านี้ พี่น้องจ้า สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ้า เข้ามาทักทายตอนเย็นจ้า พี่น้องจ้า บ่มีหยังหลายค่ะ สบายดีจ้า หน้าดำเพราะว่าแสงไม่ได้ แล้วก็กล้องสดค่ะ เขียวๆ บ้างไหม สบายดีจ้าพี่น้องจ้า